สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ตั้งเตาอยู่นอกบ้านครับ <laughs> ฝนตก ฝนตก เฮาก็หยุดนะครับ ฝนตกรินนะครับ เอิ้นพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันนะครับ เอิ้นพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเที่ยงมาเด้อนะครับผม สำหรับเมนูวันนี้ ผมก็คิดว่ามันจะพิเศษอยู่นะครับ นี่คือหัวปลาปึง หัวปลาปึงจากแม่น้ำโขงครับ หัวปลาปึงจากแม่น้ำโขงนะฮะ หัวปลาปึง มันจะมันนะฮะ มันธรรมชาติครับ บ่แม่นมันแบบปลาสวายนะครับ พอดีมีเอื้อยเพิ่นซื้อมาฝากนะครับ เพิ่นเห็นมันเป็นตาแซ่บ เพิ่นก็เลยซื้อมาฝากนะครับ ส่วนเครื่องก็จะมีดังนี้นะครับ หอมกระเทียมจากยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ ข่าจากสวนครับ อันนี้คือข่าจากสวน แม่นางให้มาปลูก แม่นางจากห้วยวังนอง บักพริกเหี่ยครับ เก็บเอาเบี้ยมาปลูก จิ้มเอาเบี้ยมาปลูกครับ ส่วนกะเพรานี่ กะเพราหอมจากบ้านดอนพระอุง วารินชำราบ จากทีมพ่อจอยนะครับ อุปกรณ์ ผมค้างน้ำร้อนไว้แล้วนะครับ ค้างน้ำร้อนไว้แล้ว วันนี้เราใช้ถ่าน เพื่อจะได้ไม่ต้องเที่ยวจูนะฮะ สากกับครก <laughs> สิฮกๆแน่นะครับ เพราะว่าออกมาเฮ็ดทางนอก นี่คือสถานที่ที่เด่นเฮือนน้อยของน้องหมูหวาน ส่วนขั้นตอนการเฮ็ด เดี๋ยวไปติดตามนะครับผม แล้วก็ถ่ากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิหั่นตะไคร้เพื่อเอาไปตำครับ มันจั่งรสชาติแล้วก็กลิ่นจั่งออกนะครับผม เอาไปตำนะฮะ ส่วนหนึ่งก็จะเหลือไว้ใส่ต้มอยู่นะครับ ตำแล้วก็เคี่ยวให้ความหอมความเผ็ดของตะไคร้นะครับออก แก้คาว แก้คาวไปในตัวครับ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่า <laughs> พ่อกอบแม่หนิงนะครับ ครัวลองเลิฟจากพิบูลมังสา จากตาลสุม เพิ่นบอกว่าให้ตำข่าใส่นำ แต่ว่ามันสิออกรสเผ็ดเด้ จะออกรสเผ็ด ส่วนหนึ่งเฮาก็สิตำครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเฮาก็สิใส่ต้มเลย อีกส่วนหนึ่งเราก็จะใส่ต้มเลยนะครับ สำหรับข่า เป็นข่าใหญ่ ข่าใหญ่ ข่าขาวนะครับ จึงได้ข่าแดงอยู่มาปลูกอยู่ครับ ข่าแดง ข่าแดง ที่เราจะใส่ด้วย ตำใส่ด้วย แล้วก็มีกะเพรากะสิตำใส่นำ ตำใส่นำครับ มะขามเปียกผมใส่มะขามเปียกแทน ใบบักขามนะครับผมเพราะว่า เวลามันจั่นจ่อ <laughs> ใส่ส่ำนี้ก่อน ถ้าบ่ส้มเราจั่งใส่ใหม่นะครับมะขามเปียกตอนนี้ก็เคี่ยว ค่อยเอาปลาลงนะครับ ส่วนตัวนี้เราจะใส่เลยนะครับเพื่อให้เครื่องมันออก แล้วก็ลูกโหลดนะครับ เฮ็ดแนวกินไปนำ เฮ็ดแนวกินไปนำหมูก็ฮ้องเพลงให้ฟังพร้อมนะครับ <laughs> หมูกำพร้าตัวหนึ่งนะครับผม เลี้ยงไว้ อ่ะ รอเบิ่งกระบวนการต่อไปนะครับ อ่ะได้เวลาครับหลายๆคนบอกว่า สิใส่ตอนใดนะครับคือเราเคี่ยวเครื่องจนกลิ่นออกเคี่ยวเครื่องจนกลิ่นออกจึงใส่ได้นะครับนี่คือการเคี่ยวเขาจะสุกไวครับ ปลาเราก็ใส่น้ำส่ำนี้นะครับ พอเขาเข้ากันแล้วกับเครื่องเราจึงเติมน้ำใหม่นะครับ จะสุกไวนะครับสุกไวสุกไว ปลาปึง จาก แม่น้ำโขงนะฮะปลาปึงจากแม่น้ำโขงนะครับผม กลับข้างกลับข้าง <laughs> กลับข้างสุกไวครับสุกไวปลาอันนี้ บ่ต้มบ่โดนแต่ว่าเราต้องต้มให้สุกมันเป็นหัวครับมันเป็นหัวมันจะมัน กลิ่นหอมออกเลยจะให้อยู่ใกล้ครับจะให้อยู่ใกล้ กลิ่นหอมออกเลยนะครับเคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อน เคี่ยวให้เข้าเครื่องก่อนจึงเติมน้ำอีกนะครับ ใกล้จะได้การแล้วนะครับเติมเกลือ น้ำปลา ค่อยๆปรุงไป บ่พอจั่งเติม มันจั่งแก้ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย ความส้มได้ละ ความส้มความนัวได้แล้วครับ กะว่าทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักกะเพรา ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ เฮ็ดกินง่ายๆครับ เน้นง่ายๆ เน้นง่ายๆ เน้นกินไวครับ แล้วก็แซ่บ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ขนคิงลุก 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 มาพี่น้องมาบัดนี้ กินแล้วเด้ มา โอ้ อยากให้กินนำกันเด้พี่น้องเอ้ย บักขามนี่ก็ ใส่หลายก็หวาน <laughs> แม่งอน บักขามแม่งอนครับ ใส่หลายก็หวานแม่เอ้ยนะครับ มันเป็นจั่งใดบักขามที่เก็บมาไว้ใหม่ๆ แต่ว่ามันบ่แม่นหวานบ่แซ่บเด้หวานแซ่บครับหวานแซ่บ หวานแซ่บ มันต้องกินได้หลายคนครับ มาหมั่งหัวซอยกัน กินได้หลายคนจั่งแซ่บ มันหอมหอมมันหอมมัน มันหอมแซ่บมันแซ่บครับ มาพี่น้องมามั่งหัว สมกับเพิ่นซื้อมาฝากสมกับเพิ่นอยากให้กินอยู่ ต้มหัวปลาบึกต้มหัวปลาปึงจาก ลุ่มแม่น้ำโขง อร่อยมาก แซ่บกว่าตัวเพิ่นเด้นี่ แต่ว่าตัวมันสิบ่มีความมันเด้ตัวสิบ่มีความมันคือหอมครับ คือหัว มันจะมัน แต่ว่าบ่แม่นมันแบบมันเลี่ยนเด้ มันแซ่บมันหอมๆครับมันธรรมชาติ เอาเด้อ จ้ำพี่น้องจ้ำ มันสิบ่มีก้างน้อยเด้สิบ่มีก้างน้อยครับ กินง่าย คือเอื้อยเพิ่นน่ะ ไปเที่ยวโขงเจียม ผ่านเขื่อนสิรินธรครับช่วงนี้ปลากำลังขึ้นปลาแม่น้ำโขงกำลังขึ้นครับ เพิ่นก็ได้ซื้อมาฝาก ผมน่ะ บ่ได้ไปไสดอกบ่ได้กินดอกคันบ่มีผู้มาฝาก ครับ100 กว่ากิโลครับจากอุบลไป มั่ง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  ถ้าเป็นตัวก็อยู่ประมาณตัวละ ถ้าเป็นโลครับขายเป็นโล โลละ200ถึง300บาทนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่า ปลาเลี้ยง กับปลาธรรมชาติ ราคาจะต่างกัน หนังนี่นี่หนังนี่นี่ หนัง หัวเดียวนี่กินผู้เดียวบ่เบิดได้ไงกัน <laughs> กินผู้เดียวบ่เบิดได้หัวเดียว อันนี้คือกะเพราครับกะเพรา แก้ท้อง กินได้นะครับแก้ท้องครับแก้ท้อง ข้าวอ่อน แซ่บแซ่บ มันเป็นมันแซ่บ บ่แม่นมันแบบเลี่ยนแบบ ปลาสวายนะครับ เป็นมันปลาบึก มาแต่ไส กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ เพื่อนผมเองนะครับ <coughs> มาแต่ไส กินแล้วบ่ข้าว